แล้วทำไมเขาให้ไลฟ์แนวตั้งอย่างนี้ เออแปลก ทำไมเขาให้ไลฟ์แนวตั้งอย่างนี้
TikTok ไลฟ์แนวตั้ง
นี่อันนี้ก็ไลฟ์ทำไมหมุนอุปกรณ์ ทำไมต้องบล็อก แปลกเนาะ ไม่ได้ไลฟ์นาน ไม่นะ
ขึ้น
หรอ
ไปกดว่าจะดูทางเลยไป ออก
อ๋อมันขึ้นแบบนี้ แต่ว่ามันทำไมหมุนไม่ได้ ก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปรีวิว สินค้าที่ฟิวเจอร์พาร์คนะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สวัสดีท่านผู้ชม ทั้งสองท่านนะคะ ไม่ได้ไลฟ์นาน ไม่ได้ไลฟ์นานมันเหมือนกับ เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนโปรแกรมหรือเปล่าหรือเปลี่ยนอะไรเราก็ไม่ได้ไลฟ์นานเหมือนกัน ภาพและเสียงชัดเจนดีไหมเอ่ยอ๋ออันนี้มันแชทมันขึ้น แชท แชทแล้วเราจะเห็นตรงไหน
หืม
แชทแล้วเราจะเห็นตรงไหน
ข้างล่าง ไม่มีใครคอมเมนต์หรือเปล่า
ไม่คือมันทำไม ไม่ให้เราหมุนอุปกรณ์ อันนี้มันไลฟ์สดเป็นแนวตั้ง ไม่ได้ไลฟ์สดนานนะคะพี่ๆน้องๆหายกันไปหมดแล้ว <laughs> วันนี้ก็หยุดหนึ่งวันนะคะหลังจากที่เราไม่ได้ไลฟ์สดห่างหายไปหลายเดือนเลย เพราะว่าติดภารกิจนะคะติดภารกิจเข้าเวรยาวเลยค่ะช่วงนี้เพราะว่าคนไข้เยอะนะคะเข้าหน้าฝน พี่ๆน้องๆหายไปไหนหมดเนาะ <laughs> วันนี้เราก็ไปกับ ท่านพลขับเราเหมือนเดิมนะคะ ท่านพลขับเราก็ขับรถไป เราเดินทางไปเทศกาลอะไรนะอ๋ออควาเรียม
ประมงน้อมเกล้า
ประมง
งานประมงน้อมเกล้า
อ๋องานประมงน้อมเกล้าที่รังสิต เราก็จะไปดูการจัดกิจกรรมของปลาสวยงามนะคะ แล้วก็ตู้ไม้น้ำ
ไม้น้ำ
ค่ะ เราก็จะไปถ่ายรีวิวของช่องพิธีนะคะ ช่อง 544 NCO 544 ช่อง Aquarium NCO 544 ก็งงเหมือนกันว่าทำไมมัน ไม่ให้เราหมุนอุปกรณ์ อุปกรณ์ของคุณล็อก มันขึ้นว่าอุปกรณ์ของคุณล็อก คือเราไม่ได้เข้าไลฟ์สดนานเราก็เลย ไม่ได้เช็คโปรแกรม ไม่ได้เช็คโปรแกรมว่ามันล็อกหรือไม่ล็อก วันนี้กทมก็บรรยากาศดีค่ะ ฝนไม่ตกนะคะวันนี้
ตกเมื่อคืน
ตกเมื่อคืนนี้ไปปล่อยค่ะเมื่อคืน นอนหลับดีมาก ไม่รู้ว่าฝนตกตอนไหนออกมาหน้าบ้านเห็นแต่หน้าบ้านเปียก <laughs> วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ พี่ๆน้องๆก็น่าจะไป พากันเดินทางไปเที่ยว อยู่ต่างจังหวัดเราอากาศเป็นไงบ้างเนาะฝนตกไหมวันนี้ มันเหมือนกับ ไม่เห็นแชท
อืม
มันไม่เห็นข้อความเลย อ๋อนี่ไง น้องเปาสวัสดีค่ะน้องเปา น้องเปาสวัสดีค่ะ เห็นแล้ว เห็นข้อความแล้ว <laughs> น้องเปาเป็นยังไงบ้างคะ พี่ไม่ได้ไลฟ์สดนาน สบายดีกันไหมเอ่ย ฝนตกไหมคะน้องเปา
ภาพมันตั้งไหมตอนนี้ ภาพที่ดูมันตั้งหรือมันนอน
ภาพและเสียงชัดเจนดีไหมน้องเปา คือ มันทำไมไม่ให้พี่หมุนอุปกรณ์พี่ก็งงเหมือนกันไม่ได้เจอกันนานนะงั้นอ๋อใช่ค่ะไม่ได้เจอกันนาน พี่ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนานเลยชัดเจนครับผมว่างั้นน้องเปาบอกชัดเจน คือภาพมันได้ครึ่งตัว มันไม่คือข้อความมาแล้วมันก็หาย
อืม
ไม่ถ่าย พี่ไม่ได้ไลฟ์สดนานไม่ได้เช็คโปรแกรมด้วยแหละพี่ก็นึกว่ามัน เหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงอะ ที่อยู่ของเราเนี่ย ไม่ได้ไลฟ์สดนานเราก็เลยไม่ได้เช็คโปรแกรม ฝนตกดีไหมน้องเปาอยู่บ้าน ข้าวงามไหมเอ่ย แถวบ้านพี่ก็หว่านข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คิดถึงคิดถึงพันเอก <laughs> นาที
อยู่ครับอยู่ยังอยู่ครับ
อืม
ยังอยู่จ้าขอบคุณครับผม
พัน พันเอกนาทียังอยู่สบายดีค่ะ กำลังเก็บมันกำลังเก็บถ่าย
ครับ
YouTube ไปเรื่อยๆเก็บคลิปไปเรื่อยๆค่ะ ของช่องพี่ก็เหมือนเดิมแหละ พอ ไม่ค่อยได้ทำต่อเนื่อง ฝนตั้งเขาอยู่ครับว่างั้นอ๋อค่ะ อยู่กทมก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว แต่ไม่ตกว่างั้นกทมตกไปเมื่อคืนนี้ค่ะ ตอนนี้ก็แดดเปรี้ยงๆเลย แช่แป๊บโอเคค่ะแชร์มาให้หน่อยไม่มีเพื่อนคุย แชร์มาให้หน่อยน้องเปา ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ มันถึงได้ครึ่งเดียว เราต้องไปดูการตั้งอุปกรณ์ ต้องไปดูหลังบ้านเรา
อยากรู้แค่ว่าเขาดูผ่านช่องเราเนี่ยเขาดูแนวนอนหรือแนวตั้งเนี่ย
อืม
เพราะบางทีถ้าดูแนวนอนหัวเราจะเอียงตามหรือเปล่า
นั่นเหรอ
หรือเหมือนน้องแพร ทำกล้องมาเมื่อคืนหรือมันเป็นยังไง
อืม
ต้องไปดู
แชร์ให้ประธานส้มหมาแล้ว
ลายสิงห์เหรอกดถูกใจใน TikTok ให้อยู่
ขอบคุณค่ะ แชร์ให้ประธานส้มหมาแล้วใช่ไหมคะ ประธานส้มหมาก็ ยินดีด้วยนะคะท่านประธานส้มหมารู้สึกว่า ช่วงนี้จะ
puppy love เลย
ช่วงนี้จะหวานเจี๊ยบเหลือเกิน <laughs> ก็ยินดีกับพี่ชายด้วยนะคะพี่ชายมีความสุขเราก็ยินดีด้วยค่ะ ได้ไปกดไลค์ กดติดตามให้พี่ประธานส้มหมาที่ TikTok อยู่ค่ะ เห็นช่วงนี้ หัวใจเป็นสีชมพูนะท่านประธานส้มหมาเนาะ พี่เอ็มเป็นยังไงบ้างเนาะพี่เอ็ม
มีแต่เข้าไปกดคลิปสั้นให้อยู่ครับพี่เอ็ม
เออ ไม่ค่อยได้ไปดูพี่เอ็มเลย เพราะว่าพี่เอ็มก็ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ พี่เอ็มก็จะลงแบบช็อต
ใช่
แบบคลิปเป็นช็อต โอ้เธอหวานเจี๊ยบเลย <laughs> ใช่ พี่ก็เข้าไปติดตามให้พี่สิงห์อยู่ พี่ประธานส้มหมาเราอยู่ ช่วงนี้พี่ประธานส้มหมาเราก็หวานเจี๊ยบเลยกัน แชร์ให้พี่เอ็มหน่อย น้องเปาเผื่อพี่เอ็มเข้ามา พี่เอ็มพี่ต่ออย่างเงี้ย <laughs> พี่ต่อน่าจะนอนแล้วล่ะพี่ต่อ เพราะว่าพี่ต่อทำงานตอนกลางคืนนอนตอนกลางวัน ของพี่ก็วันนี้หยุด1 วันค่ะก็เลย ได้ออก หาเก็บคลิปหน่อย ถ้าวันไหนเข้าเวรนี่ก็โอ้ยยุ่งทั้งวันค่ะไม่มีเวลาได้คิดคอนเทนต์คิดอะไรเลย ก็อยากไปอะค่ะอยากไปถ่ายคลิปตรงนั้นตรงนี้อยู่แต่ว่ามัน
เรียบร้อย
อะไร อ๋ออันนี้มันโลนของโลน ไม่ได้ชนกันตกใจหมดเมื่อกี้นึกว่ามีรถชนกัน ไม่ได้ชนกันค่ะของหล่น ตอนนี้เราก็ จะออกแยก ออกซ้ายแล้วใช่ไหมพ่อ แชร์แล้วครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องเปา น้องเปานี่ก็เป็นเพื่อนกันมาไม่ใช่3 ปีแล้วว่ะน้องเปาเพื่อนน้อยแต่100%ของเรา ของช่องพิธีนี่ก็คนติดตาม17,000ใช่ไหมคะ
อืม
ยัง17,000อยู่ค่ะรอลุ้นปลายปีนี้ว่าจะถึง20,000ไหม <laughs> ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ปลายปี50,000เจ้มืดมืด อะไรเนี่ย อ่านไม่ทันเลยน้องเปาเมื่อกี้มันหาย เดี๋ยวพี่ต้องไปศึกษาโปรแกรมใหม่ละ เจ้มืดมืดเจ้าเล่น TikTok เนเดอร์วะสะเนาะ เดี๋ยวข่อยกับไอ้สิงสิไปปั้น <laughs> สิไปปั้นให้อ๋อโอเคค่ะโอเคเดี๋ยวพี่จะไปไลฟ์ใน TikTok เข้ามาปั่นให้พี่หน่อยนะ <laughs> พี่สิงห์สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะพี่สิงห์ ยินดีกับ <laughs> ยินดีกับ ไอ้ชายด้วยนะคะ
Puppy Love เหลือเกิน Puppy Love เหลือเกินครับไอ้สิงห์ ผมดูอยู่นะ
ยินดีกับไวทีน puppy love นะคะ <laughs> ไอ้สิงห์มีความสุขหนูก็ดีใจด้วยค่ะอ้าย สิงห์เป็นยังไงภาพเป็นเสียงชัดเจนดีไหมเอ่ย มาแล้วว่างั้น เปาแชร์ไปในกลุ่มหน่อยว่างั้น น้องเปาก็สวัสดีครับไอ้สิงห์นะครับผม ขอบคุณนะคะที่แชร์ให้นะคะน้องเปาขอบคุณนะคะไอ้สิงห์ เพราะว่าหนูน่ะไม่ได้ไลฟ์สดนานมันก็เลยเป็นแบบว่าจอเล็กจอเล็กไปเจ๊วะ พี่ มันไม่ให้หนูหมุน มันบอกว่าการหมุนล็อก หนูก็เลยได้จอเล็กหนูยังไม่ดูหลังบ้านเดี๋ยวหนูจะกลับไปดูหลังบ้านนะคะว่ามันล็อกยังไงไหมมันไม่ให้หนูหมุนเป็นแบบจอใหญ่ หนูเข้ามาไลฟ์สดโปรแกรมทาง YouTube ก็เป็นแปลกๆเรามาถึงฟิวเจอร์พาร์คแล้วค่ะ วันนี้มาถ่ายงานกับพี่ถีค่ะวันนี้มางาน
ประมงน้อมเกล้า
ประมงน้อมเกล้าค่ะพี่ มาถ่ายรีวิวแบบปลาสวยงามแล้วก็ ตู้ไม้น้ำ มาเก็บคลิปค่ะ แล้วก็มีลูกค้ามาให้รีวิวสินค้าด้วยเดี๋ยวจะได้เข้าไป หาเจ้าของร้านเขาด้วยว่าอะไรยังไง มันจอเล็กไปใช่ไหมพี่สิงห์ ต้องขออภัยนะคะ <laughs> ซ้ายมือจอดได้เลยพ่อตากแดด ทำไมตากแดด
อันนี้มางานประมงครับ
ค่ะ ตรงนี้ลูกค้าเวลาคืนบัตรก็ใช้บัตรนี้ยื่นนะคะ ตรงนี้จอดฟรีค่ะ ไม่นับชั่วโมง
อ๋อ
ค่ะอย่าทำบัตรนี้หายนะคะ
ครับผม
ตรงนี้จอดฟรีค่ะแต่ว่าตากแดด <laughs> ที่จอดรถเยอะค่ะแต่ว่าตากแดด จอดแถวนี้นะคะ ค่ะตรงไหนก็แดด พ่อตรงนี้มันผ่อนคลายไหม ตรงไหนก็แดดค่ะพี่ พี่ต่อสวัสดีค่ะพี่ต่อสวัสดีค่ะ พี่ต่อก็สวัสดีท่านนายพลกับเจทัสซี่นะครับ นั่นถามหาก้าวอ๋อใครถามหาน้องก้าวเนาะเห็นไหม น้องก้าวสบายดีไหมคะ น้องก้าวสบายดีค่ะน้องก้าวก็โสดเหมือนเดิม พี่ต่อก็สวัสดีครับลุงสิงห์9 นิ้ว
ตอนออกส่งบัตรคืน
ยาวนะ9 นิ้วเนี่ย
งานประมงต้องไปชั้นไหนครับ อ๋อโอเค
งานประมงประชันจี นี่นะคะท่านนายพลของเรา
สวัสดีครับจุงกราแมวบองโปนกุ๊บกุ๊บคะแนนพี่น้องเออสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุมสุขนเด้อพี่น้อง
ท่านนายพลเราเป็นพลขับค่ะวันนี้ มีแต่คนถามหาท่านนายพล
อยู่ครับอยู่ครับ
อยู่ดีไม่แห้งเหมือนเดิมค่ะท่านนายพล
อยู่ดีมีแห้งเหมือนเดิม ตอนนี้กำลัง
กัน
ปั่นยอด
กำลังปั่นยอด
คลิปอยู่ครับเพราะว่า เดี๋ยวเรามีราชการเยอะครับช่วงนี้นะเหตุบ้านการเมืองอะไรด้วยนะเราก็เลยต้อง รีบ ปั่นยอดไว้ก่อนครับ หาคลิปลงไว้ก่อน
นอนอยู่ลุงสิงห์มาบอกลูก มาปลูกอะไรเนี่ย
มาถึงงานแล้วครับเดี๋ยวจะได้ขึ้นไปนี่แหละเห็นบอกว่าคนเยอะนะ เราก็จะได้เจอ FC เราตัวเป็นๆครับ ไปว่างกับมาเด้อพี่น้องเสียรังสิตกับพี่น้องนั่งกินกาแฟกัน
ไหนพี่ต่อ
สวัสดีพี่ต่อสวัสดีครับสวัสดีไอ้สิงห์เด้อสวัสดีครับสวัสดีน้องเปานะครับผม ติดตามอยู่เด้อไอ้สิงห์ ไปเห็นจะมีความสุขก็ดีใจพี่น้องเอ้ย พี่ต่อไปยังได้สบายดีพี่ต่อ
พี่ต่อ สวัสดีนะคะท่านอาเซียต่อ
ตอนนี้คือที่จอดเต็มนะท่านผู้ชมนะเขาก็เลยเปิดที่จอดพิเศษให้นะครับ
สวัสดีรอบสองค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าที่จอดพิเศษของเราตากแดดนะคะ
<laughs> เพราะว่ามาเที่ยวงานประมงนะ ตอนนี้ก็คือที่จอดเต็มหมดนะครับ
อืม ไปเราก็ขอตัวพี่ๆน้อง
โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวก่อนครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บหลายคลิปนะ เดี๋ยวเวลาจะไม่ทันเอา
ๆอ่า
ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามเจ๊ทัศน์นะ เป็นกำลังใจให้เจ๊ทัศน์นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆเราก็เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ อืม เย็นเดี๋ยวไลฟ์สดต่อนะคะ เย็นเดี๋ยวไลฟ์สด เออไลฟ์สดพี่ต่อไม่ได้จ้ะ <laughs> ต้องไลฟ์สดช่องเจทัสซี่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบายตอนเย็นเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ